โป้โยคีเพลย์บอยร่ายยาวถึงว่าที่นายกพิธาโซโล่คืนนี้ขอหอมจนไวรัลสนั่น กำลังเป็นที่พูดถึงในสังคมอย่างกว้างขวางหลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอและช่วงท้ายรายการได้มีโอกาสร้องเพลงคืนนี้ขอหอมเพลงโปรดของลูกสาวน้องพิพิมจนเกิดกระแสไวรัลแชร์สนั่นโลกออนไลน์เรื่องนี้ทำให้โป้โยคีเพลย์บอยหรือปิยะศาสตรวาหาเจ้าของเพลงคืนนี้ขอหอม ถึงขั้นออกมาโพสต์หลังเพลงกลับมาเป็นที่ผู้คนได้ฟังได้รู้จักอีกครั้งว่า สิ่งที่มีค่าเหมือนรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมคือ การที่เพลงของเราได้เข้าไปพัวพันกับชีวิตของคุณหลายๆคน ได้เข้าไปอยู่ในช่วงเวลาที่มีค่าของคุณแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจวันนี้ผมรับโทรศัพท์จากทุกคนในบ้านว่าที่นายกพิธาร้องเพลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคืนนี้ขอหอมออกข่าวทีวีช่อง 3ซึ่งจริงๆหลายคนส่งข้อความมาบอกพี่ทุกช่องทางตั้งแต่เช้าหลังรายการกรรมกรข่าว ผมก็ปลื้มมากที่ผู้นำของเราเก่งรอบด้านเหมือนกับทุกๆคนครับแต่ที่ปลื้มที่สุดก็ที่คุณพิธาบอกว่าเพลงนี้ร้องให้น้องพิพิมและน้องพิพิมชอบเพลงนี้ด้วยที่แน่ๆเรามีอะไรเหมือนกันสองอย่างคือเราชอบดนตรีและทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้ผมก็นึกถึงลูกสาวเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากๆครับขอให้เครดิตกับเจ้าของทำนองเพลงนี้ด้วยครับเพื่อนผมชื่อค้องมงคลกุงมงคลครับ คนนี้คือสุดยอดกีตาร์ fingerstyle ถ้าได้ฟังคุณพิธาน่าจะชอบครับปิตะลายเจริญรัตน์พิธาลิ้มเจริญรัตน์